สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมนะจะมาจัดกระเป๋านักเรียนใหม่ให้เฌอแตมนะ เพราะว่าอันนี้ที่เฌอแตมเพิ่งได้มาจากเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็เลยใครให้มาคะเฌอแตม
เหมียว
เหมียวเหมียวใครให้มาเหมียวเหมียวไปแล้ว
เหมียว
ที่อันนี้นะแป้มให้มานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้คือใบเก่าของเฌอแตมนะนี่
นี่
เป็น
ได้นะ
เอลซ่าอันนาโอลาฟนะ
อีกที
ซึ่งมันขาดแล้วพอดีเลย นี่ <laughs> ขาด ขาดตรงนี้ อ่า อันนี้เฌอแตมใช้มาตั้งแต่ตอน เอ็น วัน นะ เตรียมอนุบาลหนึ่งนะคะ แล้วก็จริงๆเคยเปลี่ยนอันนึงแล้วล่ะ เป็นสีฟ้าที่เป็นเอลซ่าอันนา แต่ว่าเฌอแตมเขาก็ไม่ค่อยใช้ไม่ถนัด ก็เลยกลับมาใช้ใบนี้นะ ขนของเก่าออกก่อน นี่มีอะไรอยู่
กาตกตก
กระจกนะคะ วันนั้น teacher ให้เอาไปเพราะว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องเงานะคะ แม่เขียนชื่อให้เฌอแตม กับอันนี้คือไฟฉาย
เดินนะคะ แต่ต้องมาอยู่ตรงนี้เราต้องนั่งแล้วก็ดี พอเราไม่ใหญ่
อ๋อ teacher สอนเรื่องเงาใช่ไหมคะลูก มีแสง มีวัตถุ แล้วก็มีเงาใช่ไหมอ่า
โอ๊ยมันมีเงา
กระจกกับกระจก เอ้ย กระจกกับไฟฉายเอามาใส่ไว้ค่ะลูก อ่ะเอาไปเล่นก่อน
เอ้ามันมีเงาทำไมมันมีเงาหลายที่
เดี๋ยวดูซิมีอะไรอีก
ตรงนี้อ่ะ
แล้วก็ช่องนี้
ไม่มีเงา
มีไว้ มียี่สิบบาท นี่
อืมพ่อให้เฌอแตมไปโรงเรียนไหมเลิกเรียนแล้วก็มาเก็บใส่กระปุก
มัน
เฌอแตมยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวเฌอแตมไปใส่กระปุกนะลูกหืม
อ่าไป ใช่เก็บใส่กระปุกจ้ะ
จะใส่เราไปเดี๋ยวนะคุณพี่พี่แต่ฉันไม่อยากให้ใส่ก่อนเธอจะโอเคค่ะ
เออ
ล้าง
ใส่แล้วเก็บตังค์ไว้นะ เก็บตังค์ไว้เรียนหนังสือใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ มา ช่องใหญ่อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ด้านข้างไม่มีอะไรแล้ว จะมีอันนี้ป้ายชื่อของเฌอแตมนะ เดี๋ยวแม่เอามาห้อยในนี้
นี่นะคะพี่พี่
อ้าว
เงาเงาเงา
อ่า นี่
เงา เงา
Little Twin Star นะคะ เป็นชื่อเฌอแตม
ดูแลพ่อ
เออ
โอ้
เดี๋ยวแรกก่อนเลย
เดี๋ยวไปเล่นที่สระว่ายน้ำไหม
ถ้าทำ แต่เช้าเวลาแบบแต่พูดแล้วก็พี่พี่ตกใจว่าทำไมมีเรือมาใช้อย่างนั่งจังเลย
อ่า อืม นี่ป้ายชื่อนะคะ
น้องมัม
ป้ายชื่อนะแม่ก็มาใส่ที่ใบใหม่เลย
ใช่ค่ะ
จริงๆ ใช่ค่ะ เนี่ยใบเก่าแม่ก็ใส่ไว้นะ แต่ว่า teacher เขาเห็นไม่ชัดอะก็มาเขียนตรงนี้ เดี๋ยว teacher ต้องเขียนที่ใบนี้แน่เลยเฌอแตม
เอา
แต่ใบนี้มันมีที่ให้เขียนชื่อข้างหลัง เดี๋ยวแม่เขียนชื่อให้ข้างหลังด้วย อ่า เสร็จแล้ว
มีอะไรข้างในนี้
นี่ไง อันแรกที่ต้องใส่นะคะ คืออะไรคะ แฟ้มอะไร
เป็น
การ
การบ้านของ teacher ค่ะหลักมากค่ะ
อ่าแฟ้ม ใช่ ก็คือกระเป๋าใบนี้นะ teacher จะใส่การบ้านมาให้ทุกวันนะคะ ว่ามีการบ้านอะไรบ้าง ทำเสร็จแล้วก็ใส่กลับไปส่งคืนนะคะ ต่อมาคือ <laughs> กระเป๋าใส่เสื้อผ้าของเฌอแตมนะ ทำไมยับอย่างนี้เนี่ย นี่ กระเป๋าใส่เสื้อผ้าแม่ก็จะเตรียมชุดไปให้หนึ่งชุดนะคะ เพราะว่า
ชื่ออะไรอะคะ
คืออะไร คือ
ชื่อชื่ออะไรอะไรคะ
บาร์บี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่เตรียมมาให้เป็นบาร์บี้นะ พรุ่งนี้ใส่นอน
ป๊อปปี้อะไรอะเจ๊
บาร์บี้ฮาโลวีนค่ะ แม่จะใส่ชุดไปให้หนึ่งชุดนะคะ เพราะว่าเฌอแตมนอนกลางวันที่โรงเรียน
เฮ้ เอาดีเอาดี
อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นผ้ากันเปื้อนที่เฌอแตมใช้ใส่ทานข้าวนะคะ เฌอแตมเฌอแตมใส่อันนี้ทานข้าวกับไปแปรงฟันใช่ไหม ใช่ไหมคะ จะใส่ไปให้ ต่อไปก็คือ
พอ
ฮะ
พอที่โรงเรียนเขาให้ใช้กับเบลอใช้กับแบบ
อืม อืม โอเค ต่อไปก็คือ snack ก็คืออาหารว่างขนมว่างที่แม่เตรียมไปให้นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็นม โรงเรียนจะให้เตรียมไปให้วันละสองกล่องนะคะ เป็นทานช่วงอาหารว่างกับตาตอนก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนกลางวันก็คือสองกล่อง มีอะไรอีก นี่ ก็คือ แปรงสีฟันกับถ้วยแปรงฟันของเฌอแตมนะคะ อันเนี้ยวันทุกวันศุกร์คุณครูจะให้กลับบ้านมานะ แล้ววันธรรมดาก็ไม่ได้ให้กลับมา เรียบร้อย ครบไหม กระติกน้ำ แม่ เดี๋ยวแม่ต้องซ้อมให้เฌอแตมรูดซิปเปิดปิดกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใหม่ๆเฌอแตมชอบมีปัญหากับการเปิดปิดนะ อ่ะ เฌอแตมหาขอขวดน้ำหน่อย อืม นี่ น้ำกระติกหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะใส่น้ำเปล่าขวดเล็กๆไปให้อีกหนึ่งขวด เผื่อว่ากินหมดกระติกคุณครูจะให้เติมให้นะ เรียบร้อยนะคะ กับการจัดกระเป๋านักเรียนใบใหม่นะ ที่เฌอแตมเพิ่งได้มาใหม่นะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจ แล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พูดอะไรอะงุมงอมงุมงอมงุมงอม
บายบายด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ